กราบสวัสดีคุณครูที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันนางสาวสุนันทาออมทรัพย์
และกับผมนายปราบดาศรีชุมพร
พวกเราเป็นตัวแทนจากชั้นม ห้าทับเจ็ด ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ พวกเราจะมากล่าวถึงนักร้องชื่อดังหญิง เปาวลีพรพิมล
ครับเปาวลีพรพิมลนะครับ เกิดเมื่อวันที่ สอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ด้วยใจที่รักในเสียงเพลงและชื่นชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก ทำให้เธอได้ผ่านเวทีการประกวดมามาก ไม่ว่าจะเป็นชุมทางเสียงทอง ชิงช้าสวรรค์ จนมาถึงในรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ที่ทำให้เธอสามารถก้าวเข้ามาสู่ในวงการ และได้รับรางวัล Champ of the Year จนทำให้เธอได้เข้ามาเป็นนักร้องในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม Grammy ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เธอได้ออกอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกนั่นก็คือ กรุณาอยู่ในระยะความคิดถึง ต่อมาชุดที่สองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือในความรู้สึกของเธอ จากนั้นก็ออกซิงเกิลโปรโมทเรื่อยมา จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เธอได้ออกอัลบั้มชุดที่สาม นั่นก็คือแม่ค้าหน้าคอม และชุดที่สี่ จะมาไม่หนอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เธอยังเคยร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวง ซึ่งเป็นที่ถูกอกถูกใจแฟนเพลงมากเลยทีเดียว
ด้วยความสามารถที่หลากหลายของเธอทำให้เธอมีผลงานและได้รับรางวัลมากมาย ได้แก่ รายการชิงช้าสวรรค์ได้รับรางวัลที่หนึ่ง Champ of the Year รายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์พุ่มพวง ในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่เก้า รางวัลเพลงไทยลูกทุ่ง นักร้องลูกทุ่งยอดนิยม งานประกาศรางวัลสยามดารา สตาร์อวอร์ด สองพันสิบสอง งาน เอ็ม ไทย Top Talk About Movie สองพันสิบสอง เรื่องพุ่มพวง วันภาษาไทยแห่งชาติ รับรางวัลผู้ใช้ภาษาถิ่นดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สุดยอดศิลปินลูกทุ่งหญิง รางวัล G Member Award ปี สองพันสิบสอง สิบสาม และ สิบสี่ รับรางวัลลูกกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อพ่อแม่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ และทำคุณประโยชน์ต่อเยาวชนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นักร้องลูกทุ่งยอดนิยมในมายาอวอร์ด เพลงอมตะรังสรรค์ยอดเยี่ยม กับเพลงฝนหนาวสาวควร งานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบสาม ตัวอย่างผลงานภาพยนตร์ เคยแสดงภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวง ที่เป็นนักแสดงนำ จากบทนี้เองที่ทำให้เธอได้รับฉายาว่าสาวเสียงสุพรรณ หรือที่ใครหลายคนมอบตำแหน่งเงาเสียงพุ่มพวงจนกลายเป็นที่รู้จักโด่งดังในประเทศค่ะ
ครับ และนับจากวินาทีต่อไปนี้ขอเชิญรับฟังเพลงวรรณคดีสีชมพูครับ
ยอมจำนนแล้วคนอย่างเธอต่อให้ใครจะมาเสนอก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจ เจรจาขอให้เธอจงโปรดเห็นใจจงอย่าจางไปไหนขอให้เรารักกันชั่วนิรันดร์ นานๆจะได้เจอคนดีๆแต่เป็นฝั่งเป็นฟ้ากันไปสักทีมีลูกเธอใช้ท้ายปีต้นปีไม่หวั่น และใจของฉันจะไม่เปลี่ยนผันก็ได้แต่หวังเธอจะคิดเช่นกันอยากให้ความฝันได้กลายเป็นความจริง ได้โปรดอย่าใจร้ายจากผู้ชายที่แสนดีกลายเป็นยักษ์แสนมาทำร้ายทำลายหัวใจ หากมีวันใดสองเรานั้นต้องห่างไกลให้เธอพกรูปของฉันเอาไว้คอยเตือนคอยย้ำไม่ให้หวั่นไหว บอกเขาเลยว่าเธอมีแฟนแล้วบอกเลยคนดีและความรักเราที่มี ตั้งวันนาคดี สีชมพู เออเออ เออ ใครมามองเธอก็อยากจะช้างให้ตาบอดใครมาคุยกับเธอก็อยากให้น้ำท่วมปอดแลกมาแลกแลกก็ให้กระเป๋าตังค์หายกระวนกระวายจะไม่กลจริต จะเปรียบไอพี่เป็นยักษ์สีวันนี้พี่คิดจะรักสาพี่จะไม่หลอกนั่นเหมือนกับผีจะเป็นเด็กดีที่รักจ๋าพี่จะไม่ดื้อจะไม่ซนไม่ต้องกังวลนักหนาจะพี่ไกลสาวเกินรัศมียอมโดนคนดีพี่พาสาจะเปรียบไอพี่เป็นปิ่นทองนะคงเป็นแก้วน้ำมาเปรียบไอพี่ทำเหมือนกับเงานะคงจะเหมาะเป็นรจนาจะเปรียบไอพี่เป็นคาวีคนดีคงเป็นแม่จันสุดา และก็ดีสีชมพูและไอกับยู ได้โปรดอย่าใจร้ายจากผู้ชายที่แสนดีกลายเป็นยักษ์แสนมาทำร้ายทำลายหัวใจ หากมีวันใดสองเรานั้นต้องห่างไกลให้เธอพกรูปของฉันเอาไว้คอยเตือนคอยย้ำไม่ให้หวั่นไหว บอกเขาเลยว่าเธอมีแฟนแล้วบอกเลยคนดี และความรักเราที่มีตั้งวันนาคดี สีชมพู เออ เออ อ